เรยาชอบตอนที่พูด แล้วเพชรมันขยับตาม นี่มันรายการตามติดชีวิตไฮโซหรือเปล่าเนี่ย ในทุกๆวันเรยาก็จะพยายามตามหาอัญมณีให้ได้มากที่สุด โอ๊ย อากาศมันร้อนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ผิวดีๆของฉันก็เสียหมดอะสิแบบนี้ Ghost Ghost ปะคะ หยุดก่อน เรยาเห็นกางเกงในเดินได้ เรยาจึงตามไปและมันไม่ใช่แค่กางเกงในลอยได้ ลูกบอลก็ลอยเองได้ เรยาจะต้อง up skill การ craft ของ นั่นก็เพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราได้เพชรมาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเอามันมาขัดขัดถูๆให้มันเงาวิบวับ เอ๊ะตรงนี้นะดำน้ำมากเลยนะเนี่ย
เอ๊ะว่าไงนุชสนุกไหม
อุ้ยเราได้สิ่งนี้จากการดำน้ำเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะ Oh my god เรยามีรางสังหรณ์ว่าอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวเราก็จะเจอกับ diamond แล้ว วันที่เรยารอคอยมานานแสนนาน เราเจอกับเพชรเม็ดเป้งนั่นแล้วค่ะ กว่าจะเจอ diamond เนี่ย เรยาใช้เวลา 3 วันในชีวิตจริงในการหา เรยาไม่ใช่นั่นกูค่ะ กูนี่แหละ สวย ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามชีวิตของเรยามาจนจบ หวังว่าเราคงมีโอกาสได้พบกันอีกนะคะ